สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้มาพบกับวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 หน่วยการเรียนรู้ที่ 5 วัฏจักรของหินเรื่องประเภทของหิน ประเภทของหินเนี่ยจำได้ไหมเมื่อวานเราเรียนเกี่ยวกับ ชั่วโมงที่แล้วเนี่ยเราเรียนเกี่ยวกับวัฏจักรของหินใช่ไหมคะ ซึ่งวันนี้ คุณครูก็จะมาขึ้นของประเภทของหินเราก็รู้แล้วว่าหินเนี่ย มีหินอะไรบ้างหินอัคนีใช่ไหมคะหินตะกอนและก็หินแปร คุณครูขอพูดถึงหินอัคนีก่อนนะคะหินอัคนีเนี่ยเกิดจากการเย็นตัวลงของแมกมาถูกไหมคะเมื่อวานนี้ที่เราได้เรียนไปหินอัคนีเนี่ยเกิดจากการเย็นตัวลงของแมกมานั่นเองนะคะซึ่งมีทั้งหินอัคนีที่เย็นตัวลงใต้เปลือกโลกแล้วก็หินอัคนีที่เย็นตัวบนพื้นผิวโลกนั่นเองนะคะเนื้อหินเนี่ยก็จะมีลักษณะแตกต่างกันนะคะก็จะมีแบบหยาบแบบเป็นผลึกขนาดใหญ่ถ้าอยู่บนพื้นผิวโลกก็จะเป็นผลึกขนาดเล็กเพราะว่าเย็นตัวเร็วจำได้ใช่ไหมคะ อย่างเช่นหินอัคนีเนี่ยก็จะเป็นพวกหินแกรนิตหินบะซอแล้วก็หินพรัมมิสหินออบซิเดียนนะคะอันนี้ก็คือ หินที่ มีรูพุนหินอัคนีเนี่ยจะมีหลายชนิดเลยนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นหินตะกอนคุณครูขอพูดถึงหินตะกอนนะคะหินตะกอนเนี่ย เกิดจากการทับถมของตะกอนใช่ไหม ชั่วโมงที่แล้วที่เรียนวัฏจักรไปนะคะเช่นซากพืชซากสัตว์เศษหินกรวดทรายที่ถูกกัดเซาะหรือ ถูกพัดพาตามกระแสน้ำไปนะคะอันนี้เมื่อมันถูกตะกอนเนี่ยเมื่อมันถูกแรงกดทับกดทับกดทับมากๆเนี่ยมันก็จะมีสารเชื่อมประสาน สารเชื่อมประสานจึงเกิดเป็นหิน ขึ้นมานั่นเองนะคะเนื้อหินกลุ่มนี้ส่วนใหญ่เนี่ยจะมีลักษณะเป็นเม็ดตะกอนนะคะมีทั้งเนื้อหยาบแล้วก็เนื้อละเอียดนะคะบางชนิดเนี่ยจะเป็นเนื้อผลึกที่ยึดเกาะกันเกิดจากการตกผลึกหรือตกตะกอนนั่นเองนะคะ ตกตะกอนจากน้ำโดยเฉพาะน้ำทะเลบางชนิดจะมีลักษณะเป็นชั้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 นไปนะคะที่เขาเรียกว่าหินชั้นนั่นเองนะ อย่างเช่น หินกรวดมนหินทรายหินดินดานหินปูน ถ่านหินนะคะอันนี้จะเป็นจำพวกของหินตะกอนทั้งหมดเลยนะต่อไปจะเป็นหินแปรหินแปรเนี่ยจะเป็นการแปรสภาพ เป็นการแปรสภาพของหินเดิมซึ่งอาจเป็นหินอัคนี ซึ่งอาจเป็นหินอัคนี เป็นหินตะกอน หรือหินแปรเช่นเดียวกัน โดยการกระทำของความร้อนเนี่ย ความดันแล้วก็ปฏิกิริยาทางเคมี เนื้อของหินแปรเนี่ย ชนิดผลึกของแร่จะเรียงตัวกันขนานกันเป็นแถบๆใช่ไหมคะ บางชนิดมันจะแซะออกเป็นแผ่นได้เลย บางชนิดมันจะเป็นเนื้อผลึก ที่มีความแข็งมากเลยนะคะ ตัวอย่างหินแปรก็อย่างเช่น หินไนส์ หินชนวน หินอ่อน หินควอตไซต์นะคะ อันนี้ก็คือประเภทของหิน คุณครูพูดคร่าวๆให้ฟังก่อน เดี๋ยวเราจะมาทบทวนกันอีกนะคะ เพราะว่าเนื้อหาเรื่องของหินเนี่ยมันจะเยอะหน่อยนะคะ โอเค เรามาดูลองตอบคำถามกันดูซิ ทบทวนจากเมื่อวานที่เราได้ ชั่วโมงที่แล้วที่เราได้เรียนวัฏจักรของหินใช่ไหม หินที่เกิดจากการเย็นตัวและตกผลึกของแมกมาหรือลาวาคือหินอะไรจำได้ไหมคะ เด็กๆลองตอบสิคะ หินอะไรคะ หิน อัคนีนั่นเองใช่ไหมคะ หินอัคนีที่เกิดจากการเย็นตัวของแมกมาแล้วก็การเย็นตัวของลาวา แมกมาที่อยู่ใต้ เปลือกโลกที่ปะทุขึ้นไปบนผิวโลกไม่ได้ใช่ไหมจำได้ใช่ไหมคะ ส่วนลาวาคือ แมกมาที่สามารถปะทุออกมาแล้วไหลออกมาบนพื้นผิวโลกเนี่ยเขาก็เรียกว่าลาวานั่นเองนะคะ ต่อไปครูจะพูดถึงหินอัคนีนะคะ เมื่อวานที่ได้พูดไปแล้ว เดี๋ยวจะย้ำให้อีกทีนึง หินอัคนีเนี่ยจะมีทั้ง ที่เขาเรียกว่าหินอัคนีแทรกซ้อน หินอัคนีแทรกซ้อนก็คือหินที่ปะทุขึ้นมาอยู่ใต้เปลือกโลก ไม่สามารถปะทุขึ้นบน พื้นผิวโลกได้นะคะ ไอตัวนี้แหละ เขาจะมีการเย็นตัวลงแบบช้าๆ ช้าๆ ช้าๆ มันก็เลยเกิดเป็นหินอัคนีที่มีผลึกขนาดใหญ่แล้วก็เนื้อหยาบนั่นเองนะคะ ส่วน แมกมาหรือหินแมกมาเนี่ยที่สามารถปะทุขึ้นมาตามปล่องภูเขาไฟที่ไหลออก บนพื้นผิวโลกของเราได้เนี่ย เขาเกิดการเย็นตัวลงอย่างรวดเร็ว ผลึกที่ได้ก็เลยเป็นผลึกที่มีขนาดเล็กนั่นเองนะคะ ลองมาตอบคำถามอีกสิ บริเวณใดจะเกิดหินอัคนีที่มีเนื้อหยาบ โอ้โห แน่นอนอยู่แล้ว เด็กๆตอบได้แน่นอนค่ะ บริเวณใดคะ จะเกิดหินอัคนีที่มีเนื้อหยาบ แมกมาบริเวณกอไก่หรือลาวาบริเวณขอไข่คะ แมกมาบริเวณกอไก่นั่นเอง ถูกต้องค่ะ เพราะว่า ตรงนี้ที่ครูพูดไป ก่อนหน้านี้ใช่ไหม ตรงนี้คือเขาปะทุขึ้นมาแล้วเขาเย็นตัวช้า ก็จะเกิดผลึกขนาดใหญ่ แล้วก็จะมีลักษณะเนื้อของหินเนี่ยจะเป็นเนื้อหยาบ อย่างเช่น หินแกรนิตนั่นเองนะคะ เก่งมากเลย นี่ไงเขาบอกแมกมาเย็นตัวและตกผลึกใต้พื้นโลกอย่างช้าๆอย่างช้าๆจะทำให้ผลึกแร่ชนิดต่างๆอีกที่เกิดขึ้นมีขนาดใหญ่หินก็จะมีเนื้อหยาบนะคะ มาดูหินพัมมิสสิหินพัมมิสจำได้ไหมคะว่าหินพัมมิสเนี่ยอยู่ใน หิน ประเภทไหนหินอัคนีหินตะกอนหรือหินแปรคะ จำได้ไหม อยู่ในหิน อัคนีนั่นเองใช่ไหมคะอยู่ในหินอัคนีนะคะ เก่งมากเลยอยู่ในหินอัคนี ซึ่งเขาถามว่าหินพัมมิสเนี่ยมีลักษณะพิเศษอย่างไร มีลักษณะพิเศษอย่างไร หิน พัมมิสหนูสังเกตดูว่าหินพัมมิสเนี่ยเขาจะมีรูพุนเห็นไหมคะ มีรูพุนเต็มตัวไปหมดเลยซึ่งไอ้เจ้าตัวรูพุนตัวนี้แหละ มันก็จะเป็นคล้ายๆกับฟองน้ำขัดถูผิวของเรานั่นแหละค่ะ ตัวเนี้ย มันมีลักษณะพิเศษคือ ลอยน้ำได้นะคะหินพัมมิสเนี่ยมีลักษณะพิเศษคือลอยน้ำได้นะจำไว้นะคะเด็กๆต่อไปมาพูดถึงหินตะกอนจากชั่วโมงที่แล้ววัฏจักรของหินใช่ไหมหินตะกอนเล็กๆๆๆๆๆๆเนี่ยเยอะมากเลยใช่ไหมคะเมื่อถูกการพัดพา ทับถม พัดพามาเรื่อยๆเรื่อยๆมันก็จะตกลงมาในทะเลด้วยเช่นเดียวกันเห็นไหมคะมันก็จะเกิดการทับถมกันไปเรื่อยๆทีนี้ทับถมทับถมทับถมกันมา เสร็จแล้วเขาก็จะกลายไปเป็นหินชั้นใช่ไหม มันก็จะมีสารเชื่อมประสานให้เกิดเป็นหินชั้นขึ้นมานั่นเองนะคะ ในสไลด์นี้เขาถามว่าหินตะกอนใดที่มีเนื้อเป็นเม็ดตะกอนนะคะ ก็คือ เด็กๆรู้ไหมคะ รู้ไหม หินดินดานเก่งมากค่ะหินกรวดมนแล้วก็หินทรายนั่นเองนะคะที่มีเนื้อหินเป็นเม็ดตะกอน ไปดูหินแปรหินแปรเนี่ยแน่นอนอยู่แล้วจำได้ใช่ไหมเมื่อชั่วโมงที่แล้ววัฏจักรของหินหินแปรเนี่ยแปรสภาพของหินเดิมซึ่งอาจเป็นหินอัคนีหินตะกอนหรือหินแปรนี่แหละนะคะโดยการกระทำของความร้อนความดันและก็ปฏิกิริยาทางเคมีเนื้อของหินแปรบางชนิดก็จะเป็นผลึกของแร่เรียงขนานกันเป็นแถบนะคะบางชนิดเนี่ยจะแซะออกเป็นแผ่นได้เลยนะ ไปดูหินแปรนะคะ เด็กๆมาดูเขาถามว่าหินแปรใดมีผลึกแร่เรียงตัวขนานกันเป็นแถบตอบได้ไหมเด็กๆตอบได้ไหมคะสังเกตลักษณะได้เลยนะคะมีผลึกแร่เรียงกันเป็นแถบก็คือหินชนวน ใช่ไหมแล้วก็หินฟิลไลท์และก็คือหิน ไนส์นั่นเองนะคะเห็นไหมเราจะเห็นแบ่งได้ชัดเลยว่าผลึกแร่จะเรียงตัวกันขนานนี่ ผลึกแร่เรียงตัวกันแบบขนานเลยนะคะ สังเกตลักษณะภายนอกได้เลย จากชั่วโมงที่แล้ววัฏจักรของหิน อันนี้เด็กๆต้องตอบได้นะคะ กระบวนการหลอมเหลวเกิดณตำแหน่งใด ติ๊กตอกติ๊กตอกเชื่อว่าตอบได้แน่นอนเลยนะคะ เกิดณตำแหน่งไหน ดูที่หัวลูกศรนะคะ การหลอมเหลวเนี่ยจะเกิดขึ้นตำแหน่งนี้นะคะ นี่ แล้วก็นี่ นี่ ทำไมถึงเกิดการหลอมเหลวณตำแหน่งนี้ ก็เพราะว่า เป็นไงคะ หลอมเหลว มุดตัวลงไปใต้เปลือกโลกกลับไปเป็นแมกมาหรือหินหนืดเหมือนเดิมนั่นเองนะคะ วันนี้ครูมีกิจกรรมพัฒนาทักษะให้นักเรียนทำนะคะ เรื่องหินอะไรเอ่ย เด็กๆทำลงในกระดาษรายงานมาให้ครูหน่อยนะคะครูขอฝากงานนี้ ซึ่งจะให้นักเรียนเนี่ยสำรวจหินในชุมชน หรือสืบค้นข้อมูลในหนังสือเรียนนะคะ และทางอินเทอร์เน็ตได้ ที่มีลักษณะแตกต่างกันมา 5 ก้อนนะคะ 5 ก้อน และบันทึกข้อมูลลงในกระดาษรายงาน เด็กๆก็เขียนชื่อลงไปก็ได้ หรือ ตรงนี้ให้วาดภาพนะคะ ตรงภาพประกอบเนี้ยคือให้วาดภาพลงไป 5 ก้อนนะคะ แตกต่างกัน 5 ก้อนเนี่ย ลักษณะของหินมีลักษณะยังไงเด็กๆก็เขียนลงไปนะคะ ชื่อหินมีชื่อว่าอะไร ประเภทของหินอยู่จัดอยู่ในประเภทของหินอะไร อย่างเช่น ใครจะเอาหิน พามิสใช่ไหมพามิสเมื่อกี้มีรูพุนเยอะๆ เด็กๆก็ วาดรูพุนรูพุนรูพุนเยอะๆเยอะๆใช่ไหม ลักษณะของหินมีรูพุนนู่นนี่นั่นเด็กๆก็เขียน บรรยายออกมา ชื่อหินพามิสก็เขียนลงไปพามิสเข้าใจไหมคะ เสร็จแล้วประเภทของหินจัดอยู่ในหินอัคนีก็เขียนลงไป เข้าใจนะ แล้วก็มีคำถามท้ายกิจกรรม 3 ข้อ เด็กๆไม่ต้องเขียนโจทย์ก็ได้นะคะ เขียนตอบมาให้ครูเลย 1 2 3 ข้อ 1 ตอบตอบไม่ต้องเขียนโจทย์ อ่านโจทย์แล้วก็เขียนตอบมาเลยนะคะคุณครูขอฝากงานไว้แค่นี้นะคะ ในชั่วโมงนี้สำหรับ วิทยาศาสตร์วันนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันในชั่วโมงต่อไปขอบคุณค่ะ